ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News นะคะมาสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะ หลายคนที่สนใจโครงการของออมสินพักหนี้ช่วงนี้อยู่นะคะก็มีข้อคำถามมากมายวันนี้นะคะ เราได้คำถามและคำตอบจากออมสินนะคะนำมาจากเพจของออมสินเลยนะคะนำมาไขข้อข้องใจให้กับทุกคนฟังค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมมาตรการชำระหนี้ 2 เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องเป็นลูกหนี้สินเชื่อธุรกิจ SME สินเชื่อธุรกิจห้องแถว ทั้งในนามบุคคลธรรมดา แล้วก็นิติบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ หรืออาจจะเป็นลูกหนี้สินเชื่อรายย่อยที่เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการ ที่ต้องปิดกิจการอันเนื่องมาจากได้รับผลกระทบโควิดก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้อ 2 ค่ะ ลูกหนี้จะขอเข้ามาตรการพักชำระหนี้ 2 เดือนต้องดำเนินการอย่างไรนะคะ ก็ให้ลูกหนี้ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะคะของออมสิน www.gsb.or.th นะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ ข้อ 3 นะคะ ลูกหนี้สามารถลงทะเบียนจากโทรศัพท์มือถือได้หรือไม่ ตอบนะคะ ลงทะเบียนผ่านได้โดย Android 4.0 และ iOS 5.0 ขึ้นไป ข้อ 4 ลูกหนี้ต้องยื่นเอกสารประกอบอะไรบ้างนะคะคำตอบคือลูกหนี้ที่เป็นเจ้าของกิจการและลูกจ้างของกิจการต้องแนบไฟล์ภาพถ่ายขนาดไม่เกิน 5 เมกะไบต์ด้านหน้าของสถานที่ประกอบการหรือหน้าร้าน โดยมีลูกหนี้ในภาพถ่ายด้วยนะคะ ข้อ 5 หากลูกหนี้ต้องการไปลงทะเบียนมาตรการพักชำระหนี้ 2 เดือน ผ่านสาขาออมสินได้หรือไม่ ตอบนะคะ ลูกหนี้สามารถติดต่อสาขาของธนาคารออมสินได้นะคะ แต่ก็จะพาเข้าลงในทะเบียนเว็บไซต์ www.gsb.or.th ให้เหมือนกัน ข้อ 6 ลูกหนี้จะทราบผลการพิจารณาเข้าร่วมมาตรการได้อย่างไรเมื่อไหร่นะคะ ลูกหนี้สามารถตรวจสอบผลการพิจารณา www.gsb.or.th 10 วันทำการหลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ ข้อ 7 การพักชำระหนี้ 2 เดือนส่งผลต่อข้อมูลเครดิตของลูกหนี้หรือไม่ ตอบนะคะ ไม่ส่งผลต่อข้อมูลบัตรเครดิตของลูกหนี้ ข้อ 8 เมื่อครบกำหนดระยะเวลา 2 เดือนลูกหนี้จะผ่อนชำระหนี้อย่างไรนะคะ ลูกหนี้จะผ่อนชำระหนี้เงินงวดตามสัญญาเดิม โดยเงินต้นและดอกเบี้ยที่พักชำระหนี้ 2 เดือน จะไปชำระงวดสุดท้ายของสัญญา ข้อ 9 การพักชำระหนี้ 2 เดือน ธนาคารคิดดอกเบี้ยผิดนัดหรือไม่คำตอบไม่คิดนะคะ เพราะเขาพักชำระให้เรานะ ข้อ 10 ลูกหนี้ที่เป็นข้าราชการสามารถเข้าร่วมได้หรือไม่ ตอบว่าได้นะคะ เฉพาะในกรณีที่ลูกหนี้ประกอบอาชีพเสริมร่วมด้วย ก็คือนอกจากคุณเป็นข้าราชการแล้ว คุณยังทำร้านค้าหรือว่าประกอบกิจการอย่างอื่นนั่นเอง ข้อ 11 ในกรณีที่ไม่มีคุณสมบัติตามข้อ 1 หรือไม่ได้สิทธิ์การพักชำระหนี้ 2 เดือน ธนาคารจะมีมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างอื่นไหม ตอบนะคะ ธนาคารมีมาตรการผ่อนปรนการชำระหนี้อื่นเช่น การพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนสำหรับลูกหนี้รายย่อยที่มีเงินต้นไม่เกิน 200,000 บาท ข้อสุดท้ายค่ะ ลูกหนี้บัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดสามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ไหม ตอบไม่สามารถเข้าร่วมมาตรการนี้ได้นะคะ แต่สามารถเข้าร่วมมาตรการผ่อนปรนการชำระหนี้อื่นของธนาคารได้ เช่นมาตรการผ่อนชำระ 48 งวดเป็นต้น ก็คือหากเรามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินเลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวประชารัฐสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเพจของธนาคารออมสินด้วยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ 98 บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ